สวัสดีครับ คลิปที่แล้วแอดได้พูดถึงสายเลือดบริสุทธิ์ในโลกเวทมนต์พร้อมกับรายชื่อ 28 สกุลศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากฟังเรื่องราวของเลือดผสม สายเลือดพ่อมดแม่มดที่ถือว่าเป็นชุมชนผู้วิเศษที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกเวทมนต์รวมถึง 10 ตัวละครเลือดผสมที่โดดเด่นน่าจดจำที่สุดในวรรณกรรมและภาพยนตร์ชุด Harry Potter เรื่องราวของเลือดผสมจะเป็นยังไงและ 10 ตัวละครเลือดผสมที่โดดเด่นจะมีใครบ้าง เช่นเคยครับ ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ Half-Blood หรือที่เรียกว่าเลือดผสม คือพ่อมดแม่มดที่มีพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายคนใดคนหนึ่งในตระกูลเป็นพวกไม่มีเวทมนต์มักเกิลหรือมักเกิลบอร์น ในช่วงปี 1990 ถือว่าเป็นศตวรรษของชุมชนพ่อมดแม่มดเลือดผสม ช่วงเวลาดังกล่าวพูดได้เลยว่าเป็นยุคล่มสลายของผู้วิเศษสายเลือดบริสุทธิ์ พวกเขาจะต้องแต่งงานกันเองในตระกูลเพื่อรักษาสถานะเลือดบริสุทธิ์ แต่ก็มีหลายครอบครัวที่ละทิ้งความเชื่อเรื่องสายเลือด และหันมาแต่งงานกับเลือดผสม มักเกิลและมักเกิลบอร์นเพื่อรักษาเชื้อสายและวงตระกูลไม่ให้สูญพันธุ์ไป สายเลือดผสมจึงกลายเป็นประชากรผู้วิเศษส่วนมากจนมาถึงปัจจุบันครับ พ่อมดแม่มดเดี๋ยวนี้ก็เป็นเลือดผสมกันทั้งนั้น ถ้าไม่แต่งงานกับพวกมักเกิลป่านนี้พวกเราคงสูญพันธุ์ไปแล้ว รอน วีสลีย์ ห้องแห่งความลับ บทที่ 7 เลือดสีโคลนและเสียงกระซิบ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่า พวกคลั่งเลือดบริสุทธิ์อย่างเช่นตระกูลมัลฟอย มักจะปฏิบัติกับมักเกิลบอร์นหรือที่พวกเขาเรียกว่าเลือดสีโคลน ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ครึ่งสายพันธุ์ แต่สำหรับเลือดผสม พวกเขาจะถูกยอมรับมากกว่าเลือดสีโคลน แต่ในสายตาของพวกคลั่งเลือดบริสุทธิ์ พวกเลือดผสมก็ยังคงเป็นพลเมืองผู้ด้อยค่ากว่าอยู่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพเหมือนของวอลเบอร์กาแบล็กแม่ของซีเรียสแบล็กในบ้านเลขที่ 12 กลิมโมเพลส เธอมักจะกรีดร้องสาปแช่งพวกเลือดผสมอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่ซีเรียสยกให้บ้านเลขที่ 12 กลิมโมเพลสกลายเป็นศูนย์บัญชาการภาคีนกฟีนิกซ์ ซึ่งแน่นอนว่าภาคีนั้นเต็มไปด้วยพ่อมดแม่มดเลือดผสมแทบจะทั้งนั้น เมื่อไหร่ที่พวกเขาเดินผ่านภาพเหมือนของวอลเบอร์กาแบล็กเธอก็จะกรีดร้อง สาปแช่ง และสบประมาทผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่อ้อมค้อม ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความคลั่งไคล้สายเลือดบริสุทธิ์ของเธอและวงตระกูล รอยเปื้อนอัปยศ พวกครึ่งพันโสมม คนทรยศต่อเลือด ลูกหลานโสมม วาลเบอร์กาแบล็ก ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ 6 ตระกูลแบล็กที่สูงส่งและเก่าแก่ที่สุด
Of course, Master. Creature lives to serve the noble house of Black.
เบลลทริกซ์เลสแตรงที่เป็นพวกคลั่งเลือดบริสุทธิ์ ก็เคยดูถูกแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่เขาเป็นพวกเลือดผสม รวมถึงดูถูกเซเวอรัส สเนปที่อาศัยอยู่ที่สุดตรอกช่างปั่นฝ้ายถิ่นของมักเกิล เธอใช้คำดูถูกว่ากองขยะของพวกมักเกิล
You dare speak his name? You filthy half-blood!
It's all right. It's just a curious lad, aren't you?
แต่ถึงอย่างนั้นครับ เลือดผสมบางคนก็ยังคงมีอคติกับมักเกิล ถึงแม้ต้นตระกูลของพวกเขาจะมีมักเกิลเป็นบรรพบุรุษก็ตาม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ ทอมริดเดิลหรือลอร์ดโวลเดอมอร์ที่เป็นเลือดผสม เพราะพ่อของเขานั้นเป็นมักเกิลหนุ่มรูปงามที่ทอดทิ้งแม่ของเขาไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนวนสำคัญที่ทำให้โวลเดอมอร์ปฏิบัติต่อมักเกิลและมักเกิลบอร์นเยี่ยงทาส และพยายามปกปิดสถานะเลือดผสมของตัวเอง ยกตนเหนือทุกสรรพสิ่ง จนกลายเป็นจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่คนในโลกพ่อมดแม่มดพากันหวาดผวา และเมื่อกระทรวงเวทมนต์ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของโวลเดอมอร์ในปี 1997 มักเกิลบอร์นก็เลยถูกข่มเหงอย่างเปิดเผย แต่ถึงอย่างนั้นครับ พวกเลือดผสมก็ยังคงได้รับการยอมรับในฮอกวอตส์และในกระทรวงเวทมนต์ แต่ก็ยังถือว่าเป็นชนชั้นที่สองรองจากเลือดบริสุทธิ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอย่างเต็มที่ ต่อไปนี้คือ 10 พ่อมดแม่มดเลือดผสมที่โดดเด่นในโลกเวทมนต์ครับ 10. ซีบิล ทิรอนี ศาสตราจารย์ทิรอนี อาจารย์สอนวิชาพยากรณ์ศาสตร์ที่ฮอกวอตส์ เมื่อตามสืบดูต้นตระกูลของเธอ เราจะพบว่าพ่อของเธอ มิสเตอร์ทิรอนี เป็นพ่อมดที่มีสถานะทางเลือดไม่แน่ชัด ส่วนแม่ มิสซิสทิรอนี นั้นเป็นมักเกิลครับ ศาสตราจารย์ทิรอนีจึงมีสถานะเป็นแม่มดเลือดผสม และด้วยเหตุนี้ครับ เธอมักจะถูกโดโลเลส อัมบริดจ์ข่มเหง และเกือบจะถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์
Hogwarts is my home. Please, you can't do this. Actually, I can.
9. กิลเดอรอย ร็อกฮาร์ต พ่อมดจอมลวงโลกที่มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในภาคห้องแห่งความลับ พ่อของเขา มิสเตอร์ร็อกฮาร์ต เป็นพ่อมดที่มีสถานะทางเลือดไม่แน่ชัด ส่วนแม่ของเขา มิสซิสล็อกฮาร์ต เป็นมักเกิลครับ สถานะทางเลือดของกิลเดอรอย ร็อกฮาร์ต จึงเป็นพ่อมดเลือดผสมครับ ปัจจุบันเขายังคงรักษาโรคความจำเสื่อมอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์มังโก ระหว่างที่เขารักษาตัวอยู่ที่นั่น เขาได้เขียนหนังสือเล่มใหม่ และออกวางจำหน่ายในชื่อว่า Who am I? ฉันคือใคร 8. โดโลเลส อัมบริด ปลัดกระทรวงอาวุโส ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ และเจ้าพนักงานสอบสวนใหญ่ประจำฮอกวอตส์ หรือที่พวกแฮร์รี่เรียกเธอว่ายายคังคกแก่น่าเกลียด หนึ่งในตัวละครที่ผู้อ่านและคนดูเกลียดมากที่สุด พ่อของเธอ ออฟอร์ด อัมบริด เป็นพ่อมดที่ทำงานอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ แต่เป็นคนที่ไม่ได้ทะเยอทะยานเหมือนลูกสาว ส่วนแม่ เอลเลน แคลกเนล เป็นมักเกิลที่ไม่เคยมีความสุขในชีวิต แถมโดโลเลสยังมีน้องชายที่เป็นสควิปอีกด้วย โดยสรุปแล้ว โดโลเลส อัมบริดจึงเป็นแม่มดเลือดผสมที่พยายามปกปิดสถานะเลือดของตัวเองมาโดยตลอด ด้วยความที่เธอรังเกียจครอบครัวตัวเอง รังเกียจน้องชาย รังเกียจแม่มักเกิล ผลก็คือบ้านแตกครับ แม่แยกทางกับพ่อ เธอหอบลูกชายสควิปไปใช้ชีวิตในโลกของมักเกิล ส่วนโดโลเลส อัมบริดทะเยอทะยานอยู่ในโลกของผู้วิเศษ
Things at Hogwarts are far worse than I feared. Cornelius will want to take immediate action.
7. นิมฟาดอล่า ทองส์ มือปราบมารฝีมือดีของกระทรวงเวทมนต์ และเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ แม่ของเธอ แอนโดรเมดา แบล็ก เป็นลูกสาวคนกลางของตระกูลแบล็ก เธอมีพี่สาวคือเบลลทริกซ์ เลสแตรง และมีน้องสาวนาซิซ่า มัลฟอย ภายหลัง แอนโดรเมดาแต่งงานกับเท็ด ทองส์ พ่อมดที่เป็นมักเกิลบอร์น แอนโดรเมดาจึงถูกตัดขาดออกจากตระกูลแบล็ก นิมฟาโดล่า ทองส์ ลูกสาวของเธอจึงมีสถานะทางเลือดเป็นแม่มดเลือดผสม แถมเธอยังเป็นเมตามอร์ฟเมกัส แม่มดที่สามารถเปลี่ยนลักษณะร่างกายได้อีกด้วย 6. รีมัส ลูปิน ศาสตราจารย์ลูปิน อาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ในปี 1993 จนถึงปี 1994 หนึ่งในสมาชิกภาคีนกฟินิกซ์ สามีของนิมฟาดอล่า ทองส์ พ่อของเขาไลออล ลูปิน เป็นพ่อมดที่มีสถานะทางเลือดไม่แน่ชัด ส่วนแม่ของเขาโฮป ลูปิน เป็นมักเกิลที่สวยงาม ภายหลังทั้งคู่ได้ให้กำเนิดลูกชายเพียงคนเดียวก็คือรีมัส ลูปิน สถานะทางเลือดของเขาจึงเป็นพ่อมดเลือดผสม ต่อมารีมัสถูกมนุษย์หมาป่าเฟนเรียเกรแบ็กทำร้าย เป็นผลมาจากการแก้แค้นครับ รีมัสก็เลยติดเชื้อ เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับชีวิตที่ต้องเป็นมนุษย์หมาป่าตั้งแต่ยังเด็ก 5. มิเนวา แมคกอนากัล ศาสตราจารย์แมคกอนากัล อาจารย์สอนวิชาแปลงร่าง และอาจารย์ประจำบ้านกริฟฟินดอร์ผู้เข้มงวด และยึดถือกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แม่ของเธอ อิโซเบล แมคกอนากัล เป็นแม่มดชาวสกอตติช เธอแต่งงานกับโรเบิร์ต แมคกอนากัลซีเนียร์ เขาเป็นมักเกิลครับ และมีตำแหน่งใหญ่โตในโลกของมักเกิล เป็นรัฐมนตรีของประเทศสกอตแลนด์ ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 3 คน พี่คนโตคือมิเนวา แมคกอนากัล เธอจึงมีสถานะทางเลือดเป็นแม่มดเลือดผสม มิเนวามีน้องชายอีก2คน คือมัลคอม แมคกอนากัล และโรเบิร์ต แมคกอนากัล จูเนียร์ ทั้งคู่เป็นพ่อมดเลือดผสม
The House of Godric Gryffindor has commanded the respect of the wizard world for nearly 10 centuries.
I will not have you in the course of a single evening besmirching that name by behaving like a babbling, bumbling band of baboons.
4. ทอม มาวาโร ริดเดิล เรารู้จักในชื่อลอร์ดโวลเดอมอร์หรือคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขาคือจอมมารผู้คลั่งเลือดบริสุทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความหวาดผวาไปทั่วโลกของผู้วิเศษ และเป็นหนึ่งในพ่อมดฝ่ายมืดที่ทรงพลังและอันตรายมากที่สุดตลอดกาล แม่ของเขาคือแม่มดเลือดบริสุทธิ์เมโลเพกอน เธอได้หลงรักมักเกิลหนุ่มรูปงามนามว่าทอมริดเดิล เธอตัดสินใจใช้ยาเสน่ห์กับเขา และได้ให้กำเนิดลูกชายทอมมาวาโรริดเดิล สถานะทางเลือดของโวลเดอมอร์จึงเป็นพ่อมดเลือดผสมครับ และอย่างที่รู้กันครับ เขาเกลียดพ่อมักเกิลที่ทิ้งแม่ของเขาไป และปล่อยให้เธอตายอย่างเดียวดาย ทอมริดเดิลในวัยเพียง 16 ปี เดินทางมาที่หมู่บ้านลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตัน และลงมือสังหารพ่อกับปู่ย่าของเขาอย่างเลือดเย็น เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับแม่ของเขา 3. Harry Potter เด็กชายผู้รอด หนึ่งในพ่อมดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในยุคปัจจุบัน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยรอดจากคำสาปอวดาเคดาฟราของลอร์ดโวลเดอมอร์ และในสงครามพ่อมดครั้งที่สองเขาได้สยบพ่อมดฝ่ายมืดผู้ยิ่งใหญ่ พ่อของแฮร์รี่คือเจมส์พอตเตอร์ พ่อมดเลือดบริสุทธิ์ที่เก่งกาจรอบด้าน ทั้งการต่อสู้ คาถา และกีฬา เขาได้แต่งงานกับลิลลี่เอเวนแม่มดสาวที่มีสถานะเป็นมักเกิลบอร์น ทั้งคู่เป็นคู่รักที่มีชื่อเสียงในสังคมผู้วิเศษ และยังเป็นสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์รุ่น original อีกด้วย ต่อมาทั้งสองคนได้ให้กำเนิดลูกชายเพียงคนเดียว นั่นก็คือแฮร์รี่ พอตเตอร์ สถานะทางเลือดของแฮร์รี่จึงเป็นพ่อมดเลือดผสมครับ 2. เซเวอรัส สเนป พ่อมดผู้มากความสามารถ และมีบทบาทในโลกผู้วิเศษที่หลากหลาย ทั้งอาจารย์สอนวิชาปรุงยาที่ฮอกวอตส์ อาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด อาจารย์ประจำบ้านสลิธีริน อาจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์ สมาชิกภาคีนกฟินิกซ์ และผู้เสพความตาย เซเวอรัส สเนป เป็นลูกชายคนเดียวของไอรีน สเนป แม่มดเลือดบริสุทธิ์ และโทเบียส สเนป พ่อของเขาซึ่งเป็นมักเกิล สถานะทางเลือดของสเนปจึงเป็นพ่อมดเลือดผสม ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่สุดตรอกช่างปั่นฝ้าย ถิ่นคนจน แต่ก็เป็นย่านที่อยู่ใกล้กับครอบครัวเอเวน นั่นก็เลยทำให้สเนปได้เจอกับลิลลี่เอเวนและตกหลุมรักเธออย่างลึกซึ้ง จนได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในเวลาต่อมา ในช่วงที่เรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ สเนปก็ไม่ได้ปลื้มสถานะเลือดผสมของเขามากนักครับ แต่เขาก็แอบตั้งฉายาให้กับตัวเองว่าเจ้าชายเลือดผสม และใช้ชื่อนี้อย่างลับๆ น้อยคนนักที่จะรู้ ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่สอง สเนปได้เสี่ยงตายเพื่อเป็นสายลับให้กับดัมเบิลดอร์และกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสยบจอมมาร
Yes, I'm the Half-Blood Prince.
1. อัลบัส ดัมเบิลดอร์ พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ประธานสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติ เหรียญตาเมอรินชั้นหนึ่งขององค์การสันนิบาตต่อต้านอำนาจมืด อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ ผู้ที่เคยสยบวายร้ายเกลเลิร์ตกรินเดลวัลด์และเป็นเพียงคนเดียวที่ลอร์ดโวลเดอมอร์กลัว พ่อของเขาเพอร์ซิวัล ดัมเบิลดอร์พ่อมดที่มีสถานะทางเลือดไม่แน่ชัดครับ ส่วนแม่ของเขาคือเคนดรา ดัมเบิลดอร์ เธอเป็นแม่มดมักเกิลบอร์น สถานะทางเลือดของอัลบัส ดัมเบิลดอร์จึงเป็นพ่อมดเลือดผสมครับ อัลบัสเป็นพี่คนโตของบ้าน เขามีน้องชายคืออาร์เบอร์ฟอร์ด ดัมเบิลดอร์ สถานะเลือดผสม เจ้าของร้านหัวหมูในหมู่บ้านฮอกมีด และน้องสาวอาริอาน่า ดัมเบิลดอร์ สถานะเลือดผสมเช่นกัน เธอตายก่อนวัยอันควร ท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างอัลบัส อาร์เบอร์ฟอร์ด และกรินเดลวัลด์ ในสงครามพ่อมดครั้งที่สองอัลบัส ดัมเบิลดอร์ยอมตายเพื่อรักษาสถานะสายลับของสเนปไว้ ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการอันแยบยลในการสยบจอมมาร
You know, at times, I forget how much you've grown. At times, I still see the small boy from the cupboard.
สิ่งที่น่าสนใจในโลกเวทมนต์ก็คือ หลายคนมักจะคิดว่าพ่อมดแม่มดที่มีสถานะเลือดบริสุทธิ์จะมีพลังเวทมนต์มากกว่าสถานะอื่น แต่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วก็พ่อมดแม่มดที่ทรงพลังและเชี่ยวชาญคาถามากที่สุด คือพ่อมดแม่มดที่เป็นเลือดผสมทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นอัลบัส ดัมเบิลดอร์ ทอม ริดเดิล เซเวอรัส สเนป มิเนวา มักกอนนากัล และแฮร์รี่ พอตเตอร์ จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของโลกเวทมนต์ Harry Potter ก็คือ เพื่อนรักทั้ง 3 คนอย่างแฮร์รี่ พอตเตอร์ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ และรอน วีสลีย์ ทั้ง 3 คนมีสายเลือด 3 ประเภทด้วยกัน แฮร์รี่เป็นเลือดผสม รอนเป็นเลือดบริสุทธิ์ เฮอร์ไมโอนี่เป็นมักเกิลบอร์น มันเป็นความจงใจของผู้แต่ง J.K. Rowling ที่ต้องการจะสื่อถึงความเท่าเทียมกันของสายเลือด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน และชนชั้นไหนก็ตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับแอดแล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ